สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมกับผมบ่าวพัดคนเดิมนะครับผมพี่น้องครับสำหรับในคลิปนี้พี่น้องครับผมเรามาตามกันต่อนะครับผมกับแนวทางหวยซองของเลขเทวดานะครับของงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมแนวทางชุดนี้ก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับผมถามมานะครับผมโอเคจัดให้เหมือนเดิมพี่น้องครับผมเนาะเข้าไม่เข้าหลุดไม่หลุดก็มาจัดให้เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าพี่น้องหลายท่านจะเอาไปไว้เป็นสถิติกันดูนะครับผมพี่น้องครับผมนะครับผมงวดที่ผ่านมาหลุดพี่น้องครับผมเนาะ เด่นเก้านะครับผมงวดที่ผ่านมาให้เด่นเก้าไม่เข้านะครับผมไปเข้ามันมีหกนะครับผมแต่ถ้าใครดูเป็นหรือว่าใครนั่นก็เป็นเป็นหกก็ได้นะครับผมเนาะก็เข้าหกสามถ้าใครจะว่าว่าว่าแบบกลับหัวก็ได้นะครับผมเนาะก็เป็นหกหกเป็นเก้าอย่างนี้ก็ถือว่าก็ได้อยู่นะครับผมมีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากอยากได้อีกนะครับผมเนาะถ้าใครทำเป็นดูเป็นก็ติดตามแนวทางชุดนี้ก็ได้อยู่นะครับผมพี่น้องครับผมอ่าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับผมเก้าสามหกสามก็ได้นะครับผมถ้าจะไปพูดแบบนั้นนะครับผมก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความ การดูของแต่ละคนนะครับผมเนาะแล้วแต่ดวงของแต่ละคนจะได้ไม่ได้นะครับผมพี่น้องครับผมเนาะอ่างวดที่ผ่านมาตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะอ่าแล้วงวดนี้นะครับผมตามนี้นะครับผมเนาะสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับของหวยซองเลขเทวดาพี่น้องครับผมงวดนี้ให้เด่นสองพี่น้องครับ งวดนี้ให้เด่นสองตัวเดียวพี่น้องครับผมเนาะจับคู่มีอยู่สี่คู่เหมือนเดิมพี่น้อง สองสามสองสี่สองหกศูนย์สองพี่น้องครับผมเนาะอ่ะตามนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อใครชอบสองงวดนี้ลองดูนะครับผมเนาะว่าสองจะมาหรือเปล่านะครับผมเนาะอ่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนพี่น้องครับผมเนาะแนวทางตัวเลขนะครับผมเนาะอ่ามันมาได้หมดมีสิทธิ์แปรเป็นไปได้หมดนะพี่น้องครับผมเนาะอ่ะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านพิจารณากันดูนะครับผมเนาะชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านนะครับผมเนาะเพื่อเป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับผมเนาะอ่ะพิจารณาด้วยพี่น้องเด้อมาก็จะขัดใจก็ผ่านนะครับผมเอาไปไว้เป็นสถิติไปเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักดูนะครับผมเนาะถ้าตรงกันถ้ามาชนกันก็จัดได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมพี่น้องครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมเนาะเฮงๆปังๆรวยๆกันนะครับผมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยถ้าใครชอบแนวทางหวยซองแบบนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะมาลงให้เหมือนเดิมทุกงวดเลยนะครับผมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม